โอ้โห โอ้โหน้ำกระเด็นเลยเจ็บไหม
ถ้าทนถ้าทนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะ
เออจะชินจะชินอ๋อลุมลุมลุม
ของไก่ไม่มี ไก่โดนไปสองตัวแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
อยู่จังหวัดอะไรกันคะ
ค่ะพวกเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีที่ Oasis Sea World เหมือน
อ๋อคลิปที่แล้วทำอะไรมา
เราไปดูโชว์ปลา
โชว์ปลา
เออ
โลมา
โลมาแล้วก็จับ
แล้วก็มาจับมาด้วยนะอ่ะใครยังไม่ดูตามไปดูด้วยนะคลิปที่แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่ายังกิจกรรมเขายังไม่หมดอยู่แค่นั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ
อ่าอ่าขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก่อนนะคะโครงการสีสันตะวันออกนะคะท่องเที่ยวห้ามิติค่ะอ่ะไป
ตามไปดูกันเลย ใช่ท่องเที่ยวห้ามิติค่ะตามมาเลยค่ะ
แม่สาโลมาพา
ทุเรียนเนี่ยกายถอนทุเรียนกอดเลย <laughs> โอ้เจ็บไหม
ลูกใหญ่มาก
เจ็บ <laughs> ไหมโอ้
อ๋อ
กะเคสเป็นไงมีกลิ่นไหม <laughs> อะไรอ่ะมังคุดยักษ์เหรอ
พุทธค่ะ
โอ้ใครกินเข้าไปนี่อิ่มไปสองชาติเลยนะฮะ <laughs> กิจกรรมแรกเรามาทำอะไรคะ
ให้อาหารปลาหมอทะเล
โอ้โหตัวใหญ่จริงฮะโอ้โหยังไงฮะ
รอจังหวะที่เขานี่นะจังหวะนี้นะครับ นะฮะหย่อนลงไปตรงปากนะครับหย่อนเลย
อ่าลอง หย่อนเลยหย่อนเลย
หย่อนครับหย่อนหย่อนไปทิ้งปลาไป
ทิ้งเลยโอ้โหปึ๊บเลยเฮ้ยตกใจหมดเลยใคร
มาทางนี้ฮะมาทางนี้กล่องนะครับนะ
ป้ามาดูนี่
อ่า
เราจะ
นี่นี่
อ่าอ่า
มีทั่วๆไปครับนะฮะนะฮะลักษณะอย่างนี้นะครับ
โอ้โหน้ำกระเด็นเลยโอ้โอ้ปลาหมอปลาหมอ
ใจเย็นๆนะครับรอจังหวะที่เขาลอยตัวขึ้นมา
อ่าอ่าใหม่ใหม่
เดี๋ยวรอตัวใหญ่มากเลยอะ
แล้วเราก็หย่อนลงไป
เอาใหม่ขออีกทีนึง
วิธีการคือเขาให้
เขียนมาให้ตรงนี้เร็วๆอ่า
กายใหญ่ ต้องเห็นนี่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 ปากอยู่นี่เอาไปนี่นี่
อ่าอ่า ปล่อยเลยเอาไม่ปึ๊บไม่ปึ๊บโอ้
กายต้องมองก่อนให้มัน
โอ้
อ่า
ลอยตัวขึ้นมาก่อนลูก
เมื่อเมื่อกี้มันปึ๊บเลย ตรงนี้คืออะไร
เจสเจอไหม โอ้โห
กายอย่า
ได้ฮะได้ได้
อ่าอ่า โอ้โหปลาตัวใหญ่มากเลย
รอรอครับ
มัน
ตรงนี้มีปลาหมอและปลาพยาบาลอยู่ไหนอะคะ
ไม่มีค่ะ
เอาไม่มีเหรอคะอ๋อไม่ใช่อะ
ไม่มีค่ะ กายระวังมันตก
โอ้เนี่ยดูดิตัวใหญ่มากเลยนะ อืม โอ้
เกณฑ์กายถ่ายรูปใช่ค่ะ
น้องอะไรครับชื่อน้องอะไรครับ
โอ้
ฮะน้องอะไรครับ
น้องเกสครับ
ไม่หนูชื่อน้องอะไร
น้องอาคินครับ
น้องอาคินหนูชอบดูคลิปเราเหรอครับวันนี้หนูได้ออกคลิปด้วยนะครับนี่ไหมครับอ่าถ่ายรูปกันหน่อยครับอ่าถ่ายรูปค่ะไม่มีเหงาค่ะมาเที่ยวอืม โอ้ย มาม้าแกล้งปลาหรือเปล่า
วางยาป๊าป๊า
ดูสิเปียกหมดเลย <laughs> โอ้เนี่ย
ค่อยๆหย่อน
มันดีปุ๊บ โอ้โห โอ้โห โอ้ ปลาเยอะมากฮะน้องชื่ออะไรคะ
ไอเดียค่ะ
นาเดียกับอะไรคะ
ไอเดียค่ะ
ฮะ
ไอเดีย
ไอเดียอ๋อหนูชอบดูคลิปเหรอคะวันนี้หนูได้ออกคลิปด้วยนะคะดีไหมคะ <laughs> อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน แม่แอนคะจะทำอะไรคะแม่แอนคะ
สปาปลา
โอ้ยกายกายลงไปได้เหรอโอ้โหเป็นไง ไหน
ไม่มาสัก
เอาลงไปลึกๆดิ
หย่อนลงไปครับ
เขาบอกว่าตีนเหม็นไงไม่มาเลย <laughs> กายตีนเหม็นเปล่า
ไม่
ไม่ใช่เหรอ ดูดิใครจะได้ปลาเยอะกว่ากัน
เออมามากลัว
สรุปปลาตายหมด <laughs> หมามากลัวปลา เฮ้ยไม่มีใครมาหาเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีไหม
ตกใจอยู่
อ๋อตกใจไอ้
นิ่งๆนะครับเวลาเขานั่นครับ
นิ่ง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 อ่ะ นิ่งนิ่งนิ่ง
ไม่ไม่ใช่มันมาตรงนี้
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ หมามาอย่ากรี๊ดดิหมามาอย่ากรี๊ดเออ
อย่าขยับนะครับถ้าขยับเขาจะหนีไปครับ
อ่า อ่า
ขาจะเตะน้ำ
<laughs> จักรจีไหมเป็นไงเจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
เมื่อกี้มัน
เจ็บไหม
ถ้าทนถ้าทนสักแป๊บนึงเดี๋ยวจะ
เออจะชินจะชินอ่ะ ไหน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 โอ้เป็นไงเป็นไง โดนต่อใจ <laughs> กายจักรจีเปล่า ฮะกลัวปลา
มันจะกระจี
<laughs> จักรจี นี่
นิ่งครับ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 นิ่งนะครับ
น้องเขาไม่เห็นว่าอะไรเลยเนี่ยเออนิ่ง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 
อ่า มันมา
อะไร
มัน
<laughs> หมอม้านี่อย่างกับโดนอะไรเออ
ครับนิ่งเลยครับ
คือคือกลัวไงแล้วไอ้ต้นเท้า
เออดูเลย เออ หมอม้าจะไปมองดิหมอม้าคิดว่า
ไม่มองมันก็จะดืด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 อยู่เนี่ย
เออหมอม้าก็คิดว่าแบบอะไรอยู่อะ นวดอยู่ <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น น้องเกด น้องเกดเอาไหม ฮะลองดูป่ะไม่ตายหรอกไม่เจ็บหรอก ฮะไม่เอา <laughs> เอ๊ะนี่บ่อเดียวกันหรือเปล่าอีกฝั่งไม่เห็นเป็นไร
คือกลัวปลาอยู่แล้วไงแล้วก็มานั่งนั่งอย่างเงี้ย
เออ หายกลัวยังอ่ะแช่หายกลัวก่อน เป็นไงมะ
ไม่ไหว
<laughs> เออ กายไม่เห็นเป็นไรเลย ไปช็อต
โอ้เมื่อกี้มันล้มมาป๊าป๊า
ส่วนกายไม่มี
อ๋อลุมลุมลุม
ของกายไม่มี กายโดนไปสองตัวแล้ว
ต่อไปกิจกรรมต่อไปทำอะไรครับหมามาค่ะ
ให้อาหารปลาคะ
เอา ให้อะปลาคาร์ฟดูดนมปลาคาร์ฟดูดนม
ปลาคาร์ฟค่ะไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
ปลาคะ
อ่าปลาคาร์ฟดูดนมค่ะโอ
นะหย่อนลงไปอย่างนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ
้
หย่อนหย่อนบน้
โอ
หย่อนตกลงไป
โอ้ต้องพายให้ค่ะ
นี่ที่นี่เขามีนวัตกรรมนะ
นวัตกรรมเนี่ยมีไม้อ่ะ
มีไม้ค่ะ
อ๋อหมอหมูมาเต็มเลย
ไม่ต้องกลัวว่ามือมันจะถูกดูดไปด้วย
เออ โอ้ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมากอ่ะ เออเจ๊เป็นไร
หนัก
<laughs> หนัก
ป้ามันเดินมา
โอ้โหแสดงว่า
ไกล
โอ้โหดูสิ
หย่อนหย่อนลงไปแล้วไม่ต้องแกว่งไปแกว่ง
อ๋อ เยอะจริงๆรู้สึกยังไงบ้าง ฮะ
รู้สึกถูกลม
หนัก
ดูลม
ดูดิทั้งบ่อไม่ไม่อยู่อุ้ยอุ้ย
ลมถึงไป โอ้ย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 มาแย่งกันเต็มเลยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ
แม่ปิ๊กทำเร็วๆหน่อยได้ไหม
ไอ้จ้อยไปเตรียมเรือสิ <laughs> อ่า มื้อกลางวันไงกำลังหิวค่ะ
ทำกิจกรรมเหนื่อยๆที่นี่เขามีห้องอาหารด้วยนะคะขอตัวทานข้าวกันก่อนเลยแล้วกัน
น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปทำต่อค่ะทำกิจกรรมต่อ มาม้ามาม้ามาเร็วๆเรียกมาม้า มาม้ามาเร็วๆอ๋อเรียกผิดคนหนอเห็นหุ่นใกล้ๆกัน
ฉันอยู่ตรงนี้
<laughs> โอ้โหมาม้าขามีว่ายน้ำกับปลาโลมาด้วยเหรอคะ
ใช่ก็คือถ้าแบบถ้ามาไม่ได้ตรงรอบโชว์อะไรเงี้ยหลังโชว์จบก็มาสามารถมาตรงนี้ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้เราวันนี้เราไม่พร้อมเนาะไว้โอกาสหน้าค่ะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าใครสนใจมาได้เลย
อ่าเดี๋ยวไปดูกวางกันต่อดีกว่าค่ะ
ใช่แล้ว
จะจะจะเข้าไปดู
เกสทำอะไรคะต่อไป เราจะไปดูอะไรคะ
กวางลูซ่า
ลูซ่าเหรออุ้ยนี่ไง กวางลูซ่านี่ไง ใช่ไหม
แล้วทำไมหางมันกุด้
โอ ยนี่นี่นี่มีตัวเมียอันไหนตัวผู้ตัวเมียจะรู้ได้ไง
นี่ตัวผู้นี่นู่นตัว
ตัวผู้ ตัว
นู่นนู่นตัวเมีย
รู้ได้ไงครับกาย
นี่มัน
ฮะ
ป่าบอก
อาปาบอก อ๋อมามาให้อาหารกันดีกว่า
เนี่ยมีเขา
อ๋อ มีตัวผู้ตัวเดียวเหรอครับ
ตัวผู้จะเออเราอันนี้เราแยกมาผสมฮะ
แย่
อ๋อแยกมาโอเค โอ้เอาเร็วๆให้ให้กินกินมัมมัมกันดีกว่านะ
ก็สองมือสิลูกสองมือให้เลย
ให้ไปสี่สองมือเลย
เออ
อ่า
เห็นไหม
อ่า คงเดินตามกันต่อไป
ไม่เอาว่าจะให้ตัว
หาไหนตัวผู้คะ อ้าวทำไมเขาเขาหักหมดเลย
ไม่ฮะเป็นลักษณะของในช่วงนี้ฮะเป็นลักษณะของเขาแก่
อ๋อเหรอ
พอถึงเวลาครับเขาพวกนี้จะหลุดเองโดยธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อหลุดเองเลยฮะ
อ๋อ
หลุดเองทั้งปี
โอ
นึกว่าแบบ
หนึ่งปี
้
ทั้ง ชีวิตมีอันเดียว
ไม่ฮะหนึ่งปีเขาจะหลุดครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่เขาเขาที่หมาม้าสวมให้ป๊าป๊าก็เหมือนกันหลุดครั้ง
อืม อ๋อ <laughs>
<laughs> มัมมัมครับมัมมัม
ปากนี่ประมาณอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตัวนี้ประมาณสองปี
อืม
สองปี
เอาเอาไปไหนกันนะลูก
เอาไปไหนอะอ๋อจะให้ตัวนู้นเหรอ มันบอกกันนั่งอยู่ดีๆอ่ะ กินก็กินอ่ะมีคนมาให้ก็กิน มัมมัมนะมัมมัมอืม
ตัวนี้ตาเบลมาก
ไงฮะ
สนุกไหมคะเด็กๆอ่าถ้าใครสนใจนะคะอยากพาเด็กๆมาเพลิดเพลินกันแบบนี้ก็มาได้ที่
สนุกไหมฮะอ๋อ
โอเอซิส ซีเวิลด์ จังหวัดจันทบุรีค่ะเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปเที่ยวกันต่อก่อนดีกว่าค่ะ
โอเค อ่าติดตามในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย